ฝันว่าตกจากที่สูง แล้วสะดุ้งตื่น ซึ่งตามความเชื่อคตินิยมโบราณนั้นพยากรณ์ได้ว่าอย่างไร ฝันว่าตกจากที่สูง แล้วสะดุ้งตื่นทำนายว่าในช่วงนี้อาจมีปัญหาด้านการงานและธุรกิจ ทำให้ต้องเร่งแก้ไขปัญหาอย่างกะทันหัน จะทำอะไรก็ควรมีสติรอบคอบ ไม่เช่นนั้นหากงานผิดพลาด อาจโดนผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานตำหนิเอาได้ ฝันว่าตกจากที่สูงแล้วใจหายทำนายว่าควรวางแผนการเงินให้รอบคอบ เพราะมีเกณฑ์ต้องเสียเงินไปกับค่าใช้จ่ายต่างๆมากมาย ในช่วงนี้อาจมีมิตรใหม่เข้ามาทำความรู้จัก อย่าเพิ่งไว้ใจหรือยื่นมือให้ความช่วยเหลือเร็วเกินไป เพราะอาจนำความเดือดร้อนมาให้คุณได้ ฝันว่าตกจากที่สูงแต่ไม่เป็นอะไรทำนายว่าอาจมีเรื่องหนักใจด้านความรัก หรืออาจมีปากเสียงกับคนรักเรื่องมือที่3ทำให้มีเรื่องเข้าใจผิดกัน แม้จะเป็นช่วงที่ยุ่งยากสักหน่อย แต่สุดท้ายแล้วจะสามารถผ่านไปได้ด้วยดี ฝันว่าตกจากที่สูงลงน้ำทำนายว่าเป็นความฝันที่ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุเป็นพิเศษ อาจมีเกณฑ์บาดเจ็บเล็กๆน้อยๆ รวมถึงอาจมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงาน หรือเพื่อนบ้านได้เช่นกัน ทางที่ดีควรมีสติรอบคอบและใจเย็นในการแก้ปัญหาต่างๆ ฝันว่าตกเหวทำนายฝันว่าแม้จะเป็นความฝันที่ทำให้หลายคนตื่นตกใจ แต่อาจเป็นสัญญาณของการได้โยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน หรืออาจต้องโยกย้ายถิ่นฐานเพราะเรื่องงานทำให้ต้องปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ ฝันว่าตกต้นไม้ทำนายฝันว่าหากกำลังมีสิ่งที่มุ่งหวัง หรือมีเป้าหมายที่ตั้งไว้ ก็อย่าเพิ่งคาดหวังสูง เพราะอาจผิดหวังได้ง่ายๆให้ท่องจำว่าช้าๆได้พร้าเล่มงาม ไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆมุ่งสู่จุดหมายช้าๆ แต่มั่นคงจะดีกว่า รวมถึงช่วงนี้อาจมีปัญหาสุขภาพด้วย ฝันว่าตกจากที่สูงบ่อยๆ ไม่ใช่แค่เรื่องทำนายฝันแต่เป็นสัญญาณเตือนสุขภาพ ใครที่มักมีอาการตัวกระตุก แขนขากระตุกในขณะที่กำลังเคลิ้มหลับอยู่บ่อยๆ ทำให้คิดว่าเป็นการฝันว่าตกจากที่สูง ซึ่งอาการลักษณะนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน มาจากหลายสาเหตุด้วยกัน ถือเป็นอาการกระตุกขณะนอนหลับ Hypnic Jerk ซึ่งมีหลายระดับด้วยกัน เนื่องจากเมื่อเรากำลังเคลิ้มหลับ กล้ามเนื้อจะค่อยๆคลายตัว แต่บางครั้งสมองจะคิดว่าร่างกายกำลังอ่อนแรง กลไกป้องกันอัตโนมัติของร่างกายจึงทำให้กล้ามเนื้อกระตุกขึ้นมา ในขณะที่บางคนก็อาจเกิดจากสาเหตุอื่นๆร่วมด้วยได้เช่นกัน เช่น อดนอน นอนไม่พอ เครียดวิตกกังวล เป็นต้น อย่างไรก็ตาม หากอาการดังกล่าวเกิดขึ้นบ่อยๆ จนส่งผลกระทบต่อคุณภาพการนอน รู้สึกหลับไม่สนิทตลอดทั้งคืน ตื่นขึ้นมาก็อ่อนเพลีย อาจเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าคุณควรไปปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อแก้ปัญหาสุขภาพอย่างจริงจัง ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ